สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการเปลี่ยนกล่อง controller หรือสมองของรถ และการอัปเกรดสายไฟของแบต โดยทำการเพิ่มสายไฟขนาด 6AWG ขนานกับสายเดิมครับ ตัวกล่อง controller ก็จะเป็นกล่อง fardriver 72360 แรงดัน 72 โวลต์ 190/360 แอมป์ ซึ่งจะใช้สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ กล่องมีสีเขียว 5 รู แดง ดำ สายไฟเข้าออก ส่วนสีเขียวเหลืองน้ำเงินจะเป็นสายที่ต่อกับสายมอเตอร์นะครับ กล่องตัวนี้จะต่อไฟได้สูงสุด 190 แอมป์ ต่อไปก็จะทำการเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ แล้วก็ถอด body รถออกมาให้หมดตามรูปนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าสายไหนเป็นอะไร ก็จะต้องทำการไล่ถอดเล่นดูก่อน แล้วก็เขียน mark เอาไว้นะครับว่าเส้นนี้คือทำหน้าที่อะไร ถ้าผิดพลาดในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ
สายไฟนะครับก็จะมีสายเบรก หนึ่งเส้นนะครับ เทาแล้วก็เหลืองเขียว ต่อมาสายอันนี้น่าจะเป็นโชว์เกียร์ ม่วงกับชมพู ไม่เห็น ม่วงชมพู ต่อกันด้วยตรงกลางสีเขียว อันนี้ก็เป็น alarm เวลาเราปลดล็อกรถ มันก็จะดังที่ตรงนี้ ต้องใช้ไฟมาเลี้ยง อันนี้เป็นสายไฟจากมอเตอร์ ต่อเข้ากล่อง controller ก็จะมีสีเหลือง น้ำเงิน เขียว แล้วมีสาย Hall sensor ก็คือตัวนี้ สายต่อมาก็โชว์แบตส้มกับเหลือง ส่วนอันนี้จะเป็นขาตั้งก็คือเขียวเหลืองดำกับดำเขียวขาว แล้วก็สามเส้นนี้จะเป็นคันเร่ง
และหลังจากนั้นก็จะทำฐานยึดกล่องกับตัวรถครับ ต่อไปทำการติดตัวระบายความร้อนกล่อง controller โดยจะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แล้วก็จะมีหม้อน้ำด้วย โดยหม้อน้ำผมจะไว้ใต้ที่พักเท้านะครับ อย่าให้ท่องอนะครับ เดี๋ยวจะทำให้น้ำวิ่งไม่สะดวก แล้วก็ปั๊มทำงานหนักได้ครับ
ส่วนระบบ cooling ผมก็จะใช้ตัวปั๊มที่เป็น 5 โวลต์ DC สาย USB นะครับ อันนี้ผมเติมน้ำเยอะเกินไป ก็จะเห็นได้ว่า เหมือนกับปั๊มไม่ทำงานเลย แต่จริงๆปั๊มมันทำงานอยู่นะครับ ก็จะได้ยินเสียงปั๊มทำงาน
ต่อมาเราจะทำการอัปเกรดตัวแบตเตอรี่กันนะครับ โดยแกะกล่องแบตเตอรี่ออกมาก่อน และทำการเพิ่มสายไฟแดงดำ 6AWG เข้าไปที่ขั้วบวกแบตจะเป็นสายแดงนะครับ แล้วก็สายดำหรือว่าสายลบจะต่อกับ P ลบนะครับของแบต แล้วก็ประกอบแบตเข้าไปตามเดิมครับ โดยสายเดิมผมจะไม่เอาออกนะครับ กระแสก็จะแบ่งวิ่งกันทั้งสองสาย ทั้งสายเก่าและใหม่
อาการเมื่อเปลี่ยนกล่องเสร็จแล้ว บิดแต่ความเร็วไม่ขึ้น
หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการเปิดเครื่อง แต่ปัญหาที่เจอก็คือเปอร์เซ็นต์แบตไม่ขึ้น ความเร็วไม่ขึ้น แล้วก็โหมด ESS Plus ไม่ขึ้นนะครับ โดยจะทำการแก้ไขโดยอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวโปรแกรม โดยจะเป็นสกุลไฟล์ .hex หรือ .hex โดยจะทำการเปิดไฟล์นี้โดยแอป fardriver ก็จะใช้ได้ตามปกติครับ ก็คือจะสามารถเห็นเปอร์เซ็นต์แบตความเร็ว แล้วก็เห็นโหมด ESS Plus นะครับ
โหมด Eco นะครับ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ 66-67 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงล้อก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาเป็นโหมด S Plus นะครับ ความเร็วหน้าจอก็จะอยู่ประมาณ 88 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงล้อก็จะประมาณนี้นะครับ
ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรติดตามรับชมได้เลยครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนดูวิดีโอของผมนะครับ ขอบคุณครับ